กิโลกรัมละ120 บาท เป็นราคาประกันที่เกษตรกรชาวสวนยางควรจะได้ และรับซื้อปาล์มทุกทลาย กิโลกรัมละไม่ต่ำกว่า 5 บาท เพื่อให้เป็นมาตรฐานแสดงว่ารัฐบาลนี้ไม่เลือกที่รักมักที่ชังและดูแลเกษตรกรทุกกลุ่มทุกอาชีพ ถ้ารัฐบาลไม่มีคำตอบที่ชัดเจนในวันจันทร์ที่จะถึง พวกผมจะบุกมาทวงถามต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 7 พฤษภานี้ว่ารัฐบาลจะดำเนินการอย่างไร หลายคนถามว่าและเกษตรกรดำเนินการเคลื่อนไหวอย่างไร ผมไม่อยากบอก แต่บอกว่าเมื่อพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ไม่สามารถทนต่อการไม่แก้ไขปัญหาของรัฐบาลนี้ รัฐบาลจะต้องรับผิดชอบเมื่อเกษตรกรเคลื่อนไหว การที่รัฐบาลให้ความสนใจในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องนิรโทษกรรม คุณทำไป คุณมีเสียงข้างมาก แต่เจ้าของอำนาจที่แท้จริง คือพี่น้องประชาชนเดือดร้อนคุณไม่ใส่ใจ